วันนี้นะคะมาในคอนเทนต์ของ JOOX ร้อยคูณร้อยซีซั่นสาม
ร้อยคูณร้อยซีซั่นสา ม
ก็เพลงที่เราจะมา reaction ในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงของพี่พี่ Three Man Down พี่กิตฝันนี่เอง ก็ต้องมาก็ต้องมา react
อ่า
ใช
โอเค
่
ก็ซิงเกิลนี้นะคะมีมีชื่อซิงเกิลว่าวันเกิดฉันปีนี้นะคะ
เออ
Happy Birthday to me นะคะทุกคนซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในกระแสโด่งดังมากในตอนนี้นะคะ
ปังมาก
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเลิศจะปังแค่ไหนนะคะแต่ว่าสมญานามของ
ค่ะ
Three Man Down ก็คือเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องเราก็ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน
ไปชมกันเลยค่ะ
ดีอ่ะ
ยัง
JOOXXGMMGrammy นะคะ
ก็ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง เอ็ม วี เพลงวันเกิดฉันปีนี้ของ Three Man Down ครับ ก็ เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยผมอยากให้มันเป็น เอ็ม วี ที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ
พอวันเกิดมันสมหวังจริงเหรอวะ
หรอ
ยังไม่เคยอ่ะ
ขอแล้วนะ
หืม
ขอมีแฟนเหรอ
หืมอืม
วันนี้ปีแล้ววันเกิดฉันที่ไม่มีเธอ ออกไปเจอใครก็เหมือนเดิม ไม่มีใครที่เป็นเหมือนเธอ กลับมาที่ห้องนอนกับเค้กหนึ่งปอนด์จุดเทียนหนึ่งที่ฐ
ความเสียง Three Man Down ก็ยังเหมือนเดิมนะคะทุกคน
อืม
านเหมือนที่เธอเคยบอก ฉันในตอนนั้นมีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเค
เดี๋ยวฟุต
ยวันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน
โอ้ยเหมือนมาเสนองานอย่างเงี้ยเหรอ
อื ม
ฉันยังรอเธอตรง
อ๋อ
เสมอ ถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา
อ๋ออ๋อ
นึกถึงปีนั้นที่อยู่ด้วยกันเปิดกล่องของขวัญที่เธอให้ฉัน
โอ้ยเป็นการทำ เอ็ม วีที่มัน
เรื่องความฝันที่อยาก
มันเก๋อ่ะ
อืม
ทำด้วยกัน
อุ้ยอบอุ่นมาก
ก็ไม่รู้ความฝันของเธอเหมือนเดิมไหมฉันวิ่งไล่ตามมันทุกวันยังตั้งใจ
เป็น เอ็ม วี ที่ไม่เหมือน เอ็ม วี อ่ะ
น้องเหมือนแบบเป็นการ
เหมือนเอาฟุตจริงๆมา
เออแล้วก็มันใส่เพลงรัก
มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอ้ยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเค
โอ คุณเก ต
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง
อืม
เหมือนวันนั้นที่เราเคยรัก
โอ้
โอ้
ย
Happy birthday to me ฉัน
ย
อุ้ยมันมันมันเหมือนเรียว
ยังรอเธอตรงนี้
มันเลียวว่ะ
มันเหมือนเรียวอ่ะ
เสมอ ถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงทอดฉันมาที่ทานด้วยหัวใจ เราจะได้พบกันไหมเพียงคำขอเดียวในวันเกิดฉันเธอเป็นจริงได้ไหม
โอ้ย
มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อ
โอ้ยจะให้แล้วนะ
น้ำมันเศร้าเวอร์อะ
เดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอยาก
ตายเหรอ
ไปแล้วนะ
ให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคย
เชี่ย อุ๊ย
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมา
อุ้ย
โอ้ย
ได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง
อ๋อ
เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน
โอ้ย
Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอ ถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงกลับมาที่ทานด้วยหัวใจ เราจะได้พบกันไหมเพียงคำขอเดียวในวันเกิดฉันเธอเป็นจริงได้ไหม
โอ้
อุ้ยแรงมาก
ยขนลุกอ่ะ
อุ้ยแรงมาก ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามสิ่งที่คือความ
ความหวังจะเกิดขึ้นเสมอ
โอ้โหจริงว่ะ โห
โอ้ย
จบไปแล้วค่ะ โหเนื้อหาเพลงดีมากเลยอ่ะ
ที่สุด
จะบอกว่าละสายตาจากงาน เอ็ม วี ไม่ได้เลย
ใช
อืม่
คือแบบว่า เอ็ม วี แบบซ่อนเรื่องราวไว้ แล้วคือที่มันแบบทัดใจเราเพราะว่าเราเป็นแบบ Instagrammer
อืม
เราเป็นคนที่เล่น Instagram ตลอด แล้วเรา
ใช่
เนาะ
ก็จะเห็นอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมมันเป็นการทำ เอ็ม วี ที่มันเข้ากับยุคสมัยแล้วก็
เข้าใจง่าย
เออ แล้วมันแบบเหมือน real มันเหมือน real อ่ะเข้าใจปะเป็นการแสดงที่ไม่เหมือนแสดง
เนาะ
อืม
อืม
คือแล้วเพลงอ่ะ
ใช่ใช่
เนื้อหาของเพลงมันก็แบบดีอ่ะแล้วเพลงที่สำคัญคือเพลงติดหู
ดี
ใช่
คือแบบว่า ขอเธอกลับมาได้ไหมอ่ะวันเกิดวันเกิดครั้งเนี้ย
อืม
อืม
โอ้โหแต่
เศร้าอ่ะ
แต่ประทับใจกับงาน เอ็ม วี
กาวิเก๋อะเก๋
งานเสียงคือไม่ห่วงแล้วก็ทีมนี้นะคะ Three Man Down ก็
โอ้โห the best อยู่แล้ว
ทุกเพลงที่ออกมาคือประทับประทับจิตนะคะทุกคนแล้วแล้วหน่อยอะไรกันอะ
จึง
นอยอ่ะตอนนี้
แล้วหน่อยทำไมอ่ะอินเหรอ
มันหน่วงอ่ะมันแบบว่า
มันไม่ต้องอิน
เออ อันนี้แอบปากก็ตายนะ
มันแบบว่าอ้าวทำไมต้องหน่วงวะทำไมกูฟังแล้วกูรู้สึกหน่วงในใจ
ก็พอเราอินเข้าไปในนั้นไง
ก็เพราะพี่กิตคือแฟนนี่ไงมันก็เลยอิน
เอออ่าโอเค
อ่
แล้วเนี่ย
อ่
แล้วเนี่ย
า
า
นี่คือคนที่ตายไปแล้ว
เออ
อ่า
แต่นี่คือคนที่ตายไปแล้ว
โอเค
ฉันยอมตาย
เออ
อายแม่
ก็นะคะเมื่อไหร่ที่แสงเทียนอ่ะมันดับลงก็ความหวังเกิดขึ้นเสมอนะคะทุกคน ให้เชื่ออย่างนี้ยังไงฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงวันเกิดฉันปีนี้นะคะของ Three Man Down นะคะในโปรเจกต์ JOOX ร้อยคูณร้อยซีซั่นสามนะคะนอกจากเพลงนี้ก็ยังมีเพลงดีๆหลายเพลงเลยสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะ
ใช่จุกร้อยคน
ใช
ซึ่ง
ร้อย่อ่ะ
เราก็เคยทำไปแล้วด้วยในบางเพลงนะคะทุกคน
โอ้ เยอะแยะ
ก็กลับไปดูได้นะคะทุกคนแล้วก็ยังไงนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์สำคัญก็คือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะใครเป็นแฟนด้อมนี้นะคะบอกกันหน่อย
ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ